ครับจาก Kuruma นะครับวันนี้นะครับ Isuzu Mu X นะครับตัวล่าสุดนะครับ ใส่กล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้จอ 13 นิ้วนะครับ ใหญ่สะใจเลยนะฮะตัวนี้นะครับพวงมาลัยสมบูรณ์นะครับ พวงมาลัยสมบูรณ์นะครับ ได้หมดนะฮะตัวนี้
หนุ่มปากมากจริง
กล้องรอบคันได้นะครับ ดูมุมกล้องผ่านหน้าจอ 2D 3D ได้หมดนะฮะ ตัวนี้สเปค 7862 นะครับ 13 นิ้ว 2K นะครับ แรม 628 นะฮะ ภาพชัดมากนะครับตัวนี้ YouTube Google Map สั่งเสียงได้หมดนะครับ เสียงดีชัดเจนนะฮะตัวนี้นะครับ DSP built-in นะครับ แบ่ง 2 จอได้นะฮะ Google Map ได้หมด สั่งเสียงได้หมดนะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ สั่งเสียงนะฮะ เมกะบางนา ตอบสนองไวนะครับ แบ่ง 2 จอได้ครบนะครับ Netflix โหลดได้ Disney Hotstar Support นะครับตัวนี้ CarPlay ใส่ซิมได้หมดนะครับ โอเคนะครับ สมบูรณ์แบบครบถ้วนนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ